แฟนละครพรหมลิขิตพูดเป็นเสียงเดียวกัน ตัวละครที่น่าสงสารที่สุดในเรื่อง เป็นละครที่กำลังเป็นกระแสและกำลังมาแรงเป็นอย่างมากในตอนนี้สำหรับละครเรื่องพรหมลิขิตที่ทำเอาแฟนละครลุ้นกันในทุกๆ EP และเนื้อเรื่องก็ได้ดำเนินมาถึง EP 25 เป็นโค้งสุดท้ายของละครพรหมลิขิตในสัปดาห์หน้าที่จะถึงตอนอวสานเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ถึงตอนนี้พุดตานจะต้องถวายตัวให้กับขุนหลวงท้ายสระถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องกำลังดำเนินไปอย่างสนุกสนาน แต่ในทวิตเตอร์กลับถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก หลายคนบ่นสงสารพ่อฤทธิ์งานนี้ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ อาทิสงสารพี่โป๊ปจริงๆ 3 ตัวละครออกมาดีมากเลยนะ แต่บททำร้ายพี่โป๊ปมาก ถึงจะด่าบท แต่ชื่นชมฝีมือการแสดงของพี่โป๊ปนะทำได้ดีมาก แล้วทุ่มเทสุดๆ อยากให้กำลังใจ อยากให้รู้ว่าคนด่าบท แต่ไม่ได้ด่าฝีมือการแสดงเลยนะ #พรหมลิขิต EP 25 พ่อฤทธิ์ไม่คิดจะพูดหรือปกป้องอะไร เพื่อความรักของตัวเองเลย มีแต่พุดตานพยายามอยู่คนเดียว ฉันเป็นพุดตานฉันเอาขุนหลวงจบ และอีกมากมายหลายคอมเมนต์